ปวงประชาร่มเย็นเป็นสุข
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีความห่วงใยในทรัพยากรป่าพรุโต๊ะแดงของไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2535 ความสำคัญตอนหนึ่งว่า พรุเราต้องเก็บไว้ เพราะมีความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ต้องห้ามไม่ให้บุกรุกเข้าไป คราวนี้เราทำโครงการที่โคกในเขาจะบุกเข้าไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะจำกัดบริเวณเขา ในพรุเราก็ส่งเสริมเอาไม้พรุเพิ่มประสิทธิภาพ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชดำริไว้ว่า ให้บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ป่าพรุโต๊ะแดง โดยเอื้อประโยชน์แก่ป่า และไม่เกิดผลกระทบต่อชุมชน นายพรากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์ เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายณัฐพงษ์สิริชนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและคณะ ได้เดินทางไปติดตามความก้าวหน้า ผลการดำเนินงานป่าพรุโต๊ะแดง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งองคมนตรีและคณะได้บินสำรวจป่าพรุโต๊ะแดง และร่วมหาแนวทาง ในการแก้ไขปัญหา ป้องกันการบุกรุกที่ดิน การเกิดไฟไหม้ป่า การอนุรักษ์ฟื้นฟู และพัฒนาป่าพรุ รวมถึงการจัดหาแหล่งน้ำ
ร่องน้ำในป่าพรุซึ่งเกิดจากการทับถมของใบไม้ใบหญ้าตะกอนต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยมันทำให้การระบายน้ำในพรุเนี่ยมันเป็นไปด้วยความล่าช้า หรือบางร่องน้ำก็ตื้นเขินไปเลยนะฮะกระทบกระเทือนต่อชีวิตของสัตว์น้ำต่างๆวันนี้ก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้มีการขุด ลอกร่องน้ำ ตามธรรมชาติให้น้ำสามารถไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็เป็น ที่ที่ปลากุ้งและสัตว์น้ำอื่นๆได้อยู่อาศัยที่น่าดีใจก็คือลูกๆหลานๆ เด็กเยาวชนของบ้านเราเนี่ยนะครับชาวสุไหงโกลก ชาวนราธิวาสเหล่านี้เนี่ย ก็ได้รับการปลูกฝัง ให้ รู้ถึงคุณค่า ของป่าพรุแห่งนี้
หนูภูมิใจมากค่ะที่ได้มา เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์ป่าพรุ อย่างแรกที่หนูได้ไปทำก็คือเก็บขยะในแม่น้ำลำธาร ให้ป่าพรุอุดมสมบูรณ์ และช่วยกันปลูกต้นกล้ามะหัง ให้ป่าพรุร่มรื่นและร่มเย็น หนูในฐานะเยาวชนรุ่นใหม่ หนูพร้อมที่จะเติบโตพัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับป่าพรุตลอดไปค่ะ
เป็นกิจกรรมที่มีคุณประโยชน์อย่างยิ่ง และหวังว่าทาง ท่านผู้อำนวยการ ศูนย์ศึกษาวิจัยธรรมชาติป่าพรุสิรินธรแห่งนี้ คงจะได้สืบสานกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างนี้ต่อไป อีกไม่กี่ปีเด็กเหล่านี้ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาว มีครอบครัว มีลูกมีหลานเขาจะได้สั่งสอนลูกหลานเขาไว้ว่า พรุธรรมชาติแห่งนี้ซึ่งได้รับการดูแลโดยมนุษย์เพื่อมิให้เกิดการบุกรุกทำลายเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่า มีพันไม้หายาก ไม่สามารถจะหาชมได้ที่อื่นในประเทศนะครับ เด็กเหล่านี้จะได้ซึมซับรู้จักต้นไม้แต่ละต้น รู้จักคุณประโยชน์ของต้นไม้ หลายชนิดก็เป็นประโยชน์ต่อ มนุษย์ด้วยนะครับ ผมก็ดีใจที่ได้มา มีส่วนร่วมกับลูกๆหลานๆเหล่านี้ในวันนี้ครับ
การให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่เยาวชนและประชาชน เกี่ยวกับการพึ่งพาทรัพยากรในป่าพรุโต๊ะแดงอย่างรู้คุณค่า ด้วยการปลูกฝังความรักและความหวงแหนต่อผืนป่า รวมทั้งการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ประสบการณ์ด้านการใช้ประโยชน์ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สร้างเครือข่ายในพื้นที่ให้เข้มแข็ง พัฒนาเชื่อมโยงเครือข่ายไปสู่ชุมชนอื่นๆ รอบป่าพรุ ก็จะทำให้เกิดแนวร่วมในการอนุรักษ์ป่าพรุโต๊ะแดง จนมีความเป็นปึกแผ่น และจะเป็นพลังในการอนุรักษ์ป่าพรุให้คงอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไป